จืนอือจือ
ภาษาไทยวรรณคำเสนอวันนี้เอาภาษาอีสานเสนอเข้ามา จืนอือจือ จืนอือจือ ค่าข้ออีกเลย
โรงเรียนหนูมันจืนมันจืนนั่นหมายความว่าอะไรยังไง จืนจืด
หนักต้องแปลนะแปลอีสานให้เป็นอีสานอีกรอบแล้ว
จืนอือจือ
จืนจืด
ทำไมหนูไม่ไปโรงเรียนล่ะคะ
เฮ้ย มันจืนจืดอยู่แต่
โรงเรียนหนูมันจืนมา
พ่อใหญ่ป่านนี้ก็ยังบ่เคยได้ยินคำนี้นะ
โอ้ยกินต่อก็ได้เลย
กินจะมัน
จืนอือจือแปลว่าอะไรลูก
บ่แม่นอันนี้เด้นี่บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวเผ็ดเด้ แม่ใหญ่แตนปล่อยมุก
มันจืนอือจือจิ
เมื่อกี้ก็บ่ หลานอย่าวิ่งนะหลานอย่าแล่นเดี๋ยวมันสิแล่นล้ม
มึงจะออกไปนะมึงเล่นลง
มันสิหมื่นว่าติ
หยา
มันหยา
หยาเฮียควรยิ้มมา สิหยาได้ลูก
มันจะหยานะลูกนะ
อะไรคือหยาคะแม่
หยาดินได้น่ะมันก็เป็นหยาก็
มันอาการมันเป็นยังไงคะ
หยามันเป็นยังไงคะ
มันเคี้ยวไม่ได้
มัน